เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2562 สหรัฐอเมริกาลงนามในคำประกาศ ระงับการให้สิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากร GSP สินค้าส่งออกบางประเภทของไทย คิดเป็นมูลค่าประมาณ 1,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 30,000 ล้านบาท ด้วยเหตุผลปัญหาด้านสิทธิการรวมตัวกันเนี่ยครับท่านประธานครับ ปัญหาข้อที่ 3 เรื่องสวัสดิการประกันสังคมไม่ตอบโจทย์ผู้ประกันตน ณ เดือนมิถุนายน 2566 ผู้ประกันตนมีทั้งหมด 24 ล้านกว่าคน และมีกองทุนมากถึง 2.4 ล้านล้านบาทครับท่านประธาน เป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ และยังมีเงินที่รัฐบาลค้างจ่ายอยู่ให้กับกองทุนประกันสังคมอยู่อีกประมาณ 70,000 ล้านบาทครับท่านประธาน ถือว่าเป็นเงินที่เยอะมากแต่รัฐก็ค้างจ่าย ผมเรียนท่านประธานไปหานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานว่า คณะกรรมการประกันสังคม หรือบอร์ดประกันสังคมชุดปัจจุบันเป็นมรดกคสช.หลังรัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 มีคำสั่งยกเลิกคณะกรรมการหรือบอร์ดประกันสังคมชุดเดิมแล้วตั้งชุดใหม่ขึ้นมาคสช.ยกเลิกไปแล้วนะครับแต่บอร์ดที่เป็นมรดกคสช.ยังอยู่ท่านประธานครับ จะจัดให้มีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมนี่ก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีก เลื่อนมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ท่านประธานดูที่สไลด์นะครับวันที่ 9 กรกฎาคม 2562 คสช.มีคำสั่งให้จัดทำระเบียบการเลือกตั้งผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนผู้ประกันตนให้เสร็จภายใน 2 ปี 8 กรกฎาคม 2564 รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานลงนามเห็นชอบระเบียบดังกล่าว ระเบียบไม่กี่แผ่นไม่กี่หน้ากระดาษใช้เวลา 2 ปีในการจัดทำระเบียบผมถามว่าแบบนี้นี่คุณจะไปแข่งขันกับประเทศไหนในโลกนี้ได้ ที่สำคัญครับท่านประธานนี่ผ่านมา2 ปีกว่าแล้ว ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนเลยว่าผู้ประกันตนจะได้เลือกตั้งบอร์ดเมื่อใดนะครับก็ฝากท่านประธานด้วยนอกจากนี้ที่ผ่านมานะครับระเบียบดังกล่าวยังมีการกีดกันไม่ให้ผู้ประกันตนที่เป็นแรงงานข้ามชาติมากกว่า1 ล้านคนมีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยครับท่านประธานฝากไปถึงรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะครับช่วยเร่งแก้ไขระเบียบดังกล่าวด้วย การเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์ก็มีน้อยมากครับท่านประธานในสำนักงานประกันสังคมโดยเฉพาะผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ล่าสุดครับท่านประธานล่าสุดมีข่าวเพิ่มงบ ค่าหัวการรักษาพยาบาลผู้ประกันตนให้กับโรงพยาบาล แต่สิทธิประโยชน์ต่างๆของผู้ประกันตนไม่มีการปรับเพิ่ม เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับท่านประธานครับ จากข้อมูลสำนักงานประกันสังคมสถิติผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ปี 2562 มีอยู่ประมาณ 3 ล้านคน ต่อมายอดสูงเพิ่มขึ้นในปี 2563 มาจากอะไรครับท่านประธาน มาจากที่รัฐบาลตั้งเงื่อนไขการแจกเงินเยียวยา โดยตั้งเงื่อนไขว่า ประชาชนทั่วไปจะได้รับเงินเยียวยาต้องสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 จำนวนผู้ประกันตนจึงเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ มากถึง 6 ล้านกว่าคนนะครับในปี 2563 และเพิ่มเป็น 10 ล้านคนในปี 2564 การที่มีผู้สมัครเป็นผู้ประกันตนจำนวนมากเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ แต่ก็มีความเศร้าปนอยู่ในนั้นด้วย เพราะทุกคนที่เข้า มาสู่ระบบประกันสังคม ไม่ได้สมัครเพราะเห็นความสำคัญของกองทุนแต่สมัครเข้ามาเพราะนโยบายอื่นที่รัฐแบบชั่วครั้งชั่วคราว ดังนั้น มีความเสี่ยงสูงว่าในอนาคตจำนวนผู้ประกันตนจะหายไปครับท่านประธาน นอกจากนั้นแล้วปัญหาในสำนักงานประกันสังคมยังมีเรื่องการนำเงินไปลงทุนที่ปรากฏเป็นข่าว เรื่องความโปร่งใสอยู่บ่อยครั้ง ปัญหาผู้ประกันตนไปใช้บริการโรงพยาบาลล่าช้า ได้รับยาคุณภาพต่ำ ปัญหาไม่สามารถสร้างแรงจูงใจให้แรงงานที่เป็น ลูกจ้างในการจ้างงานรูปแบบใหม่ๆเข้าเป็นสมาชิกกองทุนได้ ผมขอฝากท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีช่วยกำชับ รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน เร่งดำเนินการจัดให้มีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมด้วยครับ อย่าหลงดีใจได้ปลื้มกับมรดกคสช.จะส่งผลกระทบกับกองทุนประกันสังคม ผู้ประกันตนจะได้รับความเดือดร้อนไปมากกว่านี้ครับท่านประธาน ท่านประธานครับ พอกันทีกับบอร์ดมรดกคสช.ผู้ประกันตนทุกคนไม่ว่าจะเป็นไทยหรือแรงงานข้ามชาติทุกคนต้องมีสิทธิ์เลือกตั้งตัวแทนของพวกเขาเอง เพื่อให้ดูแลผลประโยชน์ของผู้ประกันตนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ตามเจตนารมณ์ของการก่อตั้งกองทุนประกันสังคม อย่าให้ผู้ประกันตนอยู่กับบอร์ดไม่ดี หนี้ไม่จ่าย เงินก็หาย ไม่ได้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมต่อไปเลยครับท่านประธาน